ใกล้วันเลือกตั้งเนี่ยนะคะก็จะมีประเด็นข่าวที่มีการพูดถึงพาดพิงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งจริงทั้งไม่จริงแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจริงหรือไม่จริงอย่างไรบางทีข่าวนั้นมันไปไวกว่าการที่จะมาชี้แจงหรือทำความเข้าใจกรณีของทหารถูกดึงเข้ามาค่ะเราเรากำลังจะมีการเลือกตั้งก็มีการพูดถึงเรื่องของการใช้พื้นที่ทหารนะคะที่เป็นหน่วยเลือกตั้งทางกองทัพบกออกมาชี้แจงว่ายังไม่มีการขอใช้พื้นที่ภายในหน่วยทหารเป็นหน่วยเลือกตั้งค่ะสิ่งที่มีการพูดกันนั้นเป็นการกล่าวหาที่เกินความเป็นจริงขออย่าพาดพิงโดยชี้นำนะคะแล้วก็ทำให้ประชาชนนั้นเข้าใจผิดย้ำว่าทุกหน่วยเลือกตั้งประชาชนต้องสามารถเข้าร่วมสังเกตการได้ค่ะ กรณีที่มีบางบุคคลกล่าวถึงว่าในหน่วยทหารหลายหน่วยในช่วงก่อนมีการเลือกตั้งล่วงหน้านั้นมีการเรียกกำลังพลเข้าประชุมเพื่อพูดปลุกใจโน้มน้าวทำนองว่าไม่ให้เลือกพรรคการเมืองที่ด้อยค่าทหารพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้กล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าการพูดให้ข้อในการพูดให้คิดเพื่อ พิจารณาประกอบการตัดสินใจใดๆนั้นหากเป็นเรื่องจริงอาจมองเป็นความหลากหลายของข้อมูลตามหลักพื้นฐานธรรมชาติในช่วงที่มีการเลือกตั้งซึ่งมิใช่นโยบายหรือคำสั่งเชิงบังคับส่วนจะส่งผลต่อผู้ที่รับฟังหรือไม่นั้นเป็นเรื่องของดุลยพินิจส่วนบุคคลที่ไม่สามารถจะไปบังคับกันได้การขอคะแนนเสียงสนับสนุนบุคคลหรือพรรคการเมืองนั้นเป็นสิ่งที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปในช่วงที่มีการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการโดยตรงหรือทางอ้อมของกลุ่มหัวคะแนนในพื้นที่ต่างๆซึ่งถือเป็นบริบทของการแข่งขันทางการเมืองในระบบประชาธิปไตยแต่สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่ว่าการกระทำใดเข้าข่ายฝ่าฝืนกฎหมายหรือไม่หากเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายผู้มีส่วนเกี่ยวข้องย่อมต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมายอย่างเหมาะสมอย่างไรก็ตามยอมรับว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมามีประเด็นเรื่องการด้อยค่าทหารที่คนจำนวนมากไม่ใช่เฉพาะทหารเท่านั้นเชื่อว่ามีอยู่จริงเช่นวาทกรรมมีทหารไว้ทำไมซึ่งเคยถูกนำเสนอในลักษณะเป็นกระแสในสังคมอย่างต่อเนื่องและมีลักษณะเป็นการสื่อสารเชิงเกลียดชังมากกว่าการวิพากษ์อย่างสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาองค์กรทั้งนี้มีข้อสังเกตว่าที่ผ่านมาในหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระดับบุคคลแต่เมื่อถูกนำไปสื่อสารต่อสาธารณะกลับเป็นไปในลักษณะของการเหมารวมเพื่อมุ่งหวังให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ขององค์กรหรือในบางกรณีมีการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับกองทัพโดยใช้ข้อเท็จจริงเพียงบางส่วนผสมกับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องแล้วเผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆจนก่อให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนต่อองค์กรซึ่งพบเห็นได้บ่อยโดยเฉพาะช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาและเพิ่งจะเริ่มมีการนำเสนอข้อมูลในมุมอื่นๆที่หลากหลายมากขึ้นในช่วงระยะหลังนี้เอง กรณีที่กล่าวถึงว่าภายในค่ายทหารมีเพียงเจ้าหน้าที่และคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้บังคับบัญชาและกำลังพลไม่เปิดให้บุคคลภายนอกเข้าสังเกตการรวมถึงกรณีมีการเดินเข้าไปมองในคูหาเลือกตั้งนั้นขอเรียนว่าปัจจุบันยังไม่มีการขอใช้พื้นที่ภายในหน่วยทหารใช้เป็นหน่วยเลือกตั้งการกล่าวถึงในลักษณะดังกล่าวจึงเป็นการกล่าวหาเกินความเป็นจริงและโดยปกติทุกหน่วยเลือกตั้งไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดก็ตามล้วนต้องปฏิบัติตามบรรทัดฐานกรอบกฎหมายเดียวกันภายใต้การกำกับของกกต.ซึ่งประชาชนทั่วไปต้องสามารถเข้าร่วมสังเกตการได้ ในช่วงท้ายโฆษกกองทัพบกย้ำว่าผู้ที่มีบทบาทในสังคมควรนำเสนอข้อมูลบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงและหลีกเลี่ยงการสื่อสารลักษณะที่อาจทำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิดส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นองค์กร